บอกนี่ นี่จัดงานลอยกระทงแล้วเหรอนี่ อืม ว้าว นี่ นี่สิ ร้าน ร้านค้าลอยกระทงอยู่ไหน หาไม่เจอแล้ว มานะครับ เราจะมาลอยกระทงที่ แมปคนไทยนะครับ เล่นครั้งแรกด้วย มาลอยกระทงนี่มัน ต้องซื้อนะครับ มาซื้อก่อน ซื้อกระทง เติมราคาเท่าไหร่ ห้าสิบห้า มูลราคาสามร้อยบาทเลยเหรอ ฮึบ ฮึบเราต้องลอยกระทงให้ได้ อืม ขอพรก่อน แล้วเราจะเดี๋ยว เราต้องลอยกระทง เราต้องหาเงินเพื่อจะซื้อกระทงราคาห้าสิบห้าบาท นะครับ หาเงิน แต่ก่อนอื่นเราต้อง หาเงินก่อน เพราะเราเพิ่งเข้ามา เบ็ดราคาหนึ่งร้อยบาท อือหือ ต้องหากระทงซะหน่อยละ เพื่อนลอยกระทง ดิ้งอือหือ นูบส้มตำห้าสิบบาท เราต้องไปเซเว่นเพื่อที่จะ ถามว่า อือหือ เราซื้อกระทงยังไงเนี่ย โอ้โหเซเว่น รับงานส่งของ ตอนนี้ผมก็ได้เป็นพนักงานส่งของแล้ว แต่ก่อนอื่นเราก็ต้อง ส่งของก่อน เราต้องรับงานส่งของ เดี๋ยวผมเป็นคนส่งชานมไข่มุกเองครับ อืม โอ้แต่ยังน้อยๆเราก็ได้กินน้ำเนาะ ครับอืมอร่อยมาก ชาไข่มุกนี่ มันช่างอร่อยเหลือเกิน อย่างแก๊ปที่เราเพิ่งสมัครมาก็ยังไม่มีงานเนาะ เราต้องไปลอยกระทงซะหน่อย กระทง ผมจะจ่ายกระทงนี้ ถือกระทงก่อน ถือ กระทงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากำลังลอยกระทง ครับ อย่างน้อยๆเราก็ขอพร แล้วก็ได้ลอยสักกระทงเนาะ ครับ ครับได้กินชานมก็ดีดี ที่ปล่อยปลาเหรอเนี่ย ไอศครีมนี่นะ ว้าวเอาไอโคนมาก่อนเลย ฉันชอบรสสตรอเบอรี่ ว้าว ฉันได้กินไอศครีมเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย งำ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 อื้อหือ อร่อยถูกใจมากอื้อหือ ครับ มานี่มันละครทางบ้านเราเลยนี่นะ โอ้ จะขึ้นไปเต้นยังไงก็ไม่ดีดีหรอกเนาะ เราลองเต้นดีกว่า เออ ครับผมเต้นอยู่เป็นไงบ้างครับ ไปลองพิมพ์นะครับ เป็น เราลอยกระทง นี้เนี่ยเราดีใจมากจนมาถึงถึงขนาดว่าต้องเต้นเลย แล้วคืนนี้ก็คือวันลอยกระทงด้วย มาเต้นเต้นเต้น เต้นเพื่อนอย่าดันฉันแสดงละครอยู่
แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไปคือมันงามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงองค์ลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชาย
อืม ฮึบ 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 ฮึบแก๊ป แก๊ปมาเต้นด้วย ขอบคุณทุกคน ใครคือเอฟซี ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาร่วม
คงหล่อเลยลายเพราะว่าลูกชายได้แม
งานลอยกระทงกับผมนะครั่บ
มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
เออถือน้ำก่อน
แค่เป็น forever no no
นี่ฉันได้ขึ้นละครเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ ย
Baby I love
แล้วก็ได้เต้น
รอ
นบ
ดีดง ดง ลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดง
ฮึบ
เมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถือกะมงเท่งมงเท่งมงเต้นโดดีดง
รูดหน้าเต้นเต้นต่อไปเต้นต่อไปเต้นเต้นเต้น
ดีดง
เต้น
เต้นเบอร์
ผ่านมา
ฮึบ
ลงโต๊ะลง
สร้างร่างกาย
ดงแล้วเมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถือกะมง
ทีละนิดจากผิวหนังเข้าไปสู่เลือดเนื้อเข้าไปสู่เซลล์ต่างๆไปจนถึงกระดูกทุกชิ้น
ฮึบ ฉันเต้นเป็นไงบ้าง
ทุกอย่างค่อยๆสลายหายไปจนตอนนี้เขาได้กลายเป็นมนุษย์ล่องหนแล้วและตอนนี้สภาพการเต้นของหัวใจความดันและทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติแล้ว
ฮึบ ฮึบ
ปี
ตอนนี้เขากำลัง
กระดานโตขึ้นวินเซิร์ฟ
หลังจากนั้นพระเอกก็เริ่มใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีใครมองเห็น
อืม เออ
คือเวลาที่คนหรือว่าสัตว์ถูกฉีดยาตัวนี้เข้าไปเนี่ยคนทั่วไปจะสามารถมองเห็นได้ด้วยสามวิธีเท่านั้น
เราไปกินส้มตำดีกว่า อืม เออ
คือการมองเห็นผ่านแว่นตรวจจับความร้อนตัวนี้แล้วก็มองผ่านจอคอมและอย่างสุดท้ายคือพวกเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามที่คลุมอยู่บนตัวเขาหรือที่พระเอกไปสัมผัสหรือไปกระทบใส่ฉะนั้นถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่มีใครมองเห็นพวกเขาได้
อืม ฮึบ อืม ฮึบอืม อืม ฮึบ ซื้อส้มตำไหมจ๊ะ
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมครับพอไม่มีใครมองเห็นเนี่ย
นูบเลี้ยงเลยนะจ๊ะ
เขาก็เริ่มทำนิสัยแบบที่ผู้ชายหลายๆคนเนี่ยอยากจะทำกัน
ราคาห้าสิบบาทนะจ๊ะ โหซื้อเลย
ก็คือตอนที่ซาร่ากำลังนอนหลับอยู่
ปึ๊บ
พระเอกก็ได้แอบย่องเข้าไปและไปปลดกระดุมเสื้อเธอแล้วจากนั้นก็เริ่มจับโน่นจับนี่
กิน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  กิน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 กิ
แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเธอเนี่ยยังตื่นซะก่อน
น อร่อยมากเลยเพื่อน
ผมเลยอิจฉาพระเอกจริงๆนะครับแล้วพระเอกก็ยังคิดที่จะทำอย่างว่ากับลินดาด้วยนะครับเขาได้เข้าไปหาเธอตอนที่เธอเนี่ยอยู่คนเดียวเข้าไปจูบปากเข้าไปสัมผัสเรือนร่างของเธอและขอทำอย่างว่าด้วยแต่ว่าเธอไม่ยอมพระเอกก็เลยต้องกินแห้วไป
ฮึ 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 อืม ฮึ อืม ฮึ
แล้วจากนั้นพอครบกำหนดสามวันแล้ววันนี้พวกเขาจะฉีดยาคืนสภาพให้พระเอกแล้วครับพระเอกเนี่ยก็ขึ้นไปนอนบนเตียง
ชึบ เออ ฮึบ เราขึ้นมาเต้นดีกว่า
แล้วลินดาก็เริ่มฉีดยาให้จากนั้นพระเอกก็เริ่มคืนสภาพทีละนิดทีละนิดแล้วพอสภาพของเขากลับคืนมาได้ประมาณ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
มันก็เกิดมีความผิดปกติขึ้นและไม่สามารถคืนสภาพได้
ฮึบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเจ้าลิงตัวนั้น
เออ เอาชึบชึบเต้นเอาเต้นเต้นชึบ
เขาดิ้นใหญ่เลยครับเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังจะตายเขาดูทรมานมากพวกเขาก็เลยได้ให้ยาล่องหนกับพระเอกอีกรอบหนึ่งเพื่อให้พระเอกเนี่ยได้หายทรมานไปก่อน
เออเออ เออ เออ อ่า
เลยทำให้ตอนนี้
ชึบชึบชึบ แก๊ปมาเต้นครับ
แต่ว่าคราวนี้พวกเขา
อืม
หน้ากากที่พระเอกใส่ไปก่อนเพื่อให้สามารถมองเห็นได้ง่ายและง่ายต่อการจัดการในหลายอย่าง
อืม
จนเมื่อเวลาเริ่มผ่านไปห้าวันหกวันแปดวันเก้าวัน
เออ ฮึบ
จนตอนนี้ปาเข้าไปวันที่สิบ
อืม
ไม่ไหวแล้วครับเขาจะเป็นบ้าตายอยู่แล้วเพราะต้องอยู่แต่ในนี้ไปไหนไปที่ไหนก็ไม่ได้
ฮ่า เออ อืม เต้นเต้นเต้น
เขาก็เลยได้แอบออกไปจากที่นี่ตอนที่ไม่มีใครเห็น
เต้น อืม
จริงๆแล้วก็มีคนเห็นอยู่นะครับแต่ว่าเขาไม่สนเขาจะออกไปเปิดหูเปิดตาให้ได้
เต้นเต้นอืม เต้นเต้นเต้น
แล้วพี่แกก็รีบขับรถซิ่งหนีออกไปเลยกลับไปที่บ้านตัวเอง
อืม เต้นนะครับ โอ้โหเต้นเต้น มีความสุขมากเลยที่ได้มาลอยกระทงที่นี่
และได้แอบย่องเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้านคนสวยคนนี้ซึ่งเธอเนี่ยเป็นคน้ที่พระเอกแอบมองมานานแล้วพระเอกเลยแอบเข้าไปหาเธอตอนที่เธอเนี่ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จพอดีแล้วจากนั้นก็เริ่มเข้าจู่โจมบุกเข้าทำอย่างหนักหน่วงซึ่งในระหว่างนี้นางเอกก็แอบเข้าไปในห้องพระเอกด้วยนะครับเลยทำให้เธอเนี่ยได้รู้ว่าพระเอกแอบออกไปจากห้องแลบและได้แอบไปทำอะไรที่มันไม่ดีมาแน่ๆ
โอ งอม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  อืม เยอะ ครับ ครับอืม ครับจุ อืม เฮ้ ชึบ
แล้วเมื่อพระเอกเสร็จภารกิจแล้วเขาก็ได้กลับไปที่แลบในสภาพเดิม
แฮ่ ซอมบี้จะจะเต้นท่าซอมบี้ให้ดู
แต่ดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะรู้นะครับว่าพระเอกเนี่ยแอบออกไปทำอะไรมาซึ่งพวกเขาเนี่ยกลัวว่าถ้ามีใครหรือว่าคนที่อยู่เบื้องบนมารู้เรื่องนี้เข้าเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาได้และที่พระเอกทำลงไปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยด้วยพวกเขาเลยคิดว่าเรื่องนี้มันกำลังจะไปกันใหญ่แล้วเลยได้พยายามคิดค้นยาคืนสภาพอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ยังทำไม่ได้อยู่ดี
ฮึบอืม ฮึบอืม อืม แอะ ชึบ แต่ ฮึบ
ซึ่งในขณะที่เพื่อนๆกำลังเครียด
บ๊ายบายนะครับทุก